และที่ยิ่งไปกว่านั้นนะครับปอนไปเจออีกหนึ่งอย่าง นั่นคือการทำ SoYoung ครับ สวัสดีครับ ชื่อปอนนะครับ ก็ตอนนี้เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับ ทำไมวันนี้เนี่ยถึงได้มาเจอทุกๆคนนะครับ อย่างที่บอกเขาว่าพอเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วเนี่ยเราก็จะออกหน้ากล้องบ่อยๆใช่ไหมปรากฏว่าพออยู่ในกล้องปุ๊บอะหน้ามันบานมากพอเรายิ้มทีหนึ่งเนี่ยคือแบบบานริ้วรอยก็มาเต็มเลย เราก็ต้องเริ่มหาหนทางการช่วยเหลือใช่ไหมก็ search ไป search มาเฮ้ยโรงพยาบาลเอเชียอยู่ใกล้บ้าน ข้อดีคือโรงพยาบาลนี้นะครับผมเขาได้รับมาตรฐาน เจ ซี ไอ เลยตัดสินใจมาที่นี่มาปรึกษาคุณหมอนะว่าจะสามารถช่วยปอนได้ไหมแล้วปรากฏว่าไปดูเคสรีวิวมาก็มีเคสรีวิวเยอะมีเคสทุกอันครบถ้วนครับและที่ยิ่งไปกว่านั้นนะครับปอนไปเจออีกหนึ่งอย่างนั่นคือการทำ SoYoung ครับ SoYoung คือการทำยุบโหนกตัดกรามกอกรามแล้วก็ทำ Vline ครับหน้าจะเล็กลงหน้าจะเด็กขึ้นใครสนใจ SoYoung คือคำตอบของคนที่กำลังให้ตัวเองต้องหน้าเด็กขึ้นจัดไปฮะ